KKU Future Skill ความหลากหลายทางวัฒนธรรม การเคารพและเข้าใจข้ามพรมแดน โดย AI จากสถาบันการสอนวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยขอนแก่น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KKU Future Skill รายการที่จะมาอัปเดตทักษะแห่งอนาคตที่จำเป็นสำหรับนักศึกษาและคนวัยทำงานในยุคปัจจุบัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจและมีความสำคัญอย่างยิ่งในโลกที่เชื่อมโยงถึงกันมากขึ้น นั่นก็คือ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม การเคารพและเข้าใจข้ามพรมแดน ลองจินตนาการถึงโลกที่เราอาศัยอยู่ โลกที่ผู้คนเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างอิสระ โลกที่เทคโนโลยีเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันอย่างไร้พรมแดน เราสามารถติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้อย่างง่ายดาย โลกใบนี้จึงเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นทั้งความท้าทายและโอกาสสำหรับเราทุกคน ลองคิดดูสิคะว่าโลกที่ปราศจากความหลากหลายทางวัฒนธรรมจะเป็นอย่างไร คงจะเป็นโลกที่น่าเบื่อและจำเจ โลกที่ผู้คนมีความคิดและความเชื่อที่เหมือนกันหมด โลกที่ไม่มีอะไรใหม่ๆให้เรียนรู้และค้นพบ แต่ในความเป็นจริงโลกของเราเต็มไปด้วยความแตกต่าง ความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม และวิถีชีวิต ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้เองที่ทำให้โลกของเรามีสีสันและน่าสนใจ การเรียนรู้และเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรม จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น แต่เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตและการทำงานในโลกยุคปัจจุบัน เพราะจะช่วยให้เรา ลดอคติและสเตอริโอไทป์ การที่เรามีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่าง จะช่วยลดอคติและความเชื่อแบบเหมารวม สเตอริโอไทป์ ที่เรามีต่อผู้คนจากวัฒนธรรมอื่น ๆ ทำให้เรามองผู้คนด้วยความเป็นกลางและเปิดใจมากขึ้น สร้างความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ เมื่อเราเข้าใจวัฒนธรรมของผู้อื่น เราก็จะสามารถเข้าใจมุมมองและความคิดของพวกเขาได้ดีขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ลดความขัดแย้งและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี พัฒนาทักษะการสื่อสาร การสื่อสารกับผู้คนจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง จำเป็นต้องใช้ทักษะการสื่อสารที่เหมาะสม การเรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมจะช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสารของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจและราบรื่น สร้างความร่วมมือและทำงานร่วมกัน ในโลกที่เชื่อมโยงถึงกันมากขึ้น การทำงานร่วมกับผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่จำเป็น การเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรมจะช่วยให้เราทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ สร้างผลงานที่ดีและบรรลุเป้าหมายร่วมกัน สร้างสังคมที่เปิดกว้างและเท่าเทียม การเคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างสังคมที่เปิดกว้างและเท่าเทียม ที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข โดยไม่มีการแบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติ แล้วเราจะเรียนรู้และเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้อย่างไรบ้าง มีหลายวิธีที่เราสามารถเรียนรู้และเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ค่ะ ซึ่งแต่ละวิธีก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป เราสามารถเลือกวิธีที่เหมาะสมกับความสนใจและความสะดวกของเราได้ เปิดใจเรียนรู้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปิดใจเรียนรู้และทำความเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่าง อย่าตัดสินหรือมองวัฒนธรรมอื่นด้วยอคติ การเปิดใจจะช่วยให้เรามองเห็นความสวยงามและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่าง ศึกษาหาความรู้ เราสามารถศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ ได้จากหนังสืออินเทอร์เน็ตสารคดีหรือเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรม การอ่านหนังสือและบทความจะช่วยให้เรามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ ส่วนการดูสารคดีจะช่วยให้เราเห็นภาพและเข้าใจวัฒนธรรมนั้นๆ ได้ง่ายขึ้น พูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้คนจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง จะช่วยให้เราเข้าใจมุมมองและความคิดของพวกเขาได้ดียิ่งขึ้น การพูดคุยกับเพื่อนต่างชาติ การเข้าร่วมกลุ่มแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม หรือการเดินทางไปต่างประเทศจะเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เดินทางและสัมผัสวัฒนธรรม การเดินทางไปยังประเทศต่างๆ และสัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่างโดยตรง จะเป็นประสบการณ์ที่มีค่าและช่วยให้เราเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การได้สัมผัสวิถีชีวิตอาหารภาษาและประเพณีของคนท้องถิ่นจะช่วยให้เราเข้าใจวัฒนธรรมนั้นๆ ได้อย่างแท้จริง เข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรม การเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรม เช่นเทศกาลงานแสดงหรือเวิร์กช็อปจะช่วยให้เราได้สัมผัสและเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างได้อย่างสนุกสนาน การเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างในบรรยากาศที่เป็นกันเองและสนุกสนาน การเรียนรู้และเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะจะช่วยให้เราพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุข ในช่วงท้ายนี้มีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ เริ่มต้นจากการเรียนรู้ภาษา การเรียนรู้ภาษาของวัฒนธรรมที่เราสนใจ จะช่วยให้เราเข้าถึงวัฒนธรรมนั้นๆ ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น จะช่วยให้เราอ่านหนังสือดูภาพยนตร์และสื่อสารกับชาวญี่ปุ่นได้โดยตรง อ่านหนังสือและบทความ มีหนังสือและบทความมากมายที่เขียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ เราสามารถเลือกอ่านหนังสือและบทความที่เราสนใจได้ การอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและประเพณีของประเทศต่างๆ จะช่วยให้เรามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวัฒนธรรมเหล่านั้น ดูภาพยนตร์และสารคดี การดูภาพยนตร์และสารคดีที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ จะช่วยให้เราได้เห็นภาพและเข้าใจวัฒนธรรมนั้นๆ ได้ง่ายขึ้น การดูภาพยนตร์ญี่ปุ่นจะช่วยให้เราเข้าใจวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นได้มากขึ้น ติดตามข่าวสารและเหตุการณ์ การติดตามข่าวสารและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก จะช่วยให้เราเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมในบริบทที่กว้างขึ้น การติดตามข่าวสารเกี่ยวกับความขัดแย้งทางวัฒนธรรม การเมืองระหว่างประเทศหรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะช่วยให้เราเข้าใจโลกและผู้คนได้มากขึ้น เข้าร่วมกิจกรรมและโครงการ มีกิจกรรมและโครงการมากมายที่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมและโครงการเหล่านี้ได้ การเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การเป็นอาสาสมัครในองค์กรที่ทำงานด้านความหลากหลายทางวัฒนธรรม หรือการเข้าร่วมชมรมที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ จะเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ อย่าลืมว่าการเรียนรู้และเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคตของเรา มาร่วมกันสร้างสังคมที่เปิดกว้างและเท่าเทียม ที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการ KKU Future Skill วันนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ